ทุกคนครับวันนี้เรามาเซอร์ไพรส์คุณแม่ท่านหนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าเป็นคุณแม่ คุณแม่ท่านไหนนะครับ วันนี้เรามาถ่ายรายการของพี่บอยพี่บอยวันบันเทิงนะครับตามเรามาเลยครับ ผมนั่งเรือมากันจากนู่นก็ขึ้นมากี่ขึ้นห้าครับ เอาถึงไหนแล้ว อยู่ ในร้านเหรอ เอาดูช้าๆเพราะว่าผมจะสั่งเสื้อเอา ไปออก ไม่รู้ใจเนี่ยหนักอยู่บ้านที่เราเนี่ย อ่านบัวเลยนะ มีเสื้อมีตัวใหญ่เลยป่ะ โอ้ยไป ถ่ายเป็นช็อตๆก็ได้เก็บเป็นช็อต
นี่
ร้องสดเลยใช่ไหม สวัสดีครับมอบเพลงนี้ให้ให้แม่ตุ้มครับ อันนี้มันได้ออกร้านเหรอ น้องเข้าไปเลยไหม ผมขอมอบ เพลง ผมมอบเพลงเพลงนี้ให้กับคุณแม่ท่านหนึ่ง สร้อยทอง เส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ ผมเนี่ยคนลุกสวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว
แม่อย่าช็อต
ว่าวิธีมานะ
เป็นคนที่แม่รัก เขาเป็นเด็กกตัญญู เขารู้คุณเนี่ยแม่ดูตั้งแต่ ตั้งแต่เขาอันแรกเลยนะลูก เวลาเขาร้องแม่จะบอกยาโบช่วยทุกครั้ง
อืม
จริงๆลูกแม่แม่รักเขาและทั้งพ่อทั้งแม่จะติดตามเขาตลอด จริงเนี่ยแม่รักเขาเป็นเด็กกตัญญูที่รักเพราะว่า เขาดูแลพ่อแม่ดีมาก
แม่ร้องทำไม
น้ำตามันไหลเองความที่ดีใจลูก จริง แม่รักมาก
รักแม่เหมือนกันนะ
ใช่
พ่อสวัสดีครับ
เออ
เพราะว่าพ่อดูกับแม่ตลอด แล้วจะเชียร์ทั้งคู่แม่จะบอกเลย แต่เชียร์จะร้องกับใครก็แล้วแต่ถึงจะรักคนไหนแม่ก็ยังเชียร์ลูกคนนี้อยู่เชียร์ตลอดจะบอกย่าโมแต่บอกคุณ ขอให้ได้ขอให้ได้นะย่าขอให้ได้นะเพราะว่าเด็กคนนี้มันเป็นเด็กกตัญญู แม่ชอบมาก แม่รักเขา
มากี่รอบก็เชียร์พี่มาหลายรอบด้วยนะ
ใช่แม่ชอบจริงๆแม่ยอมรับ มันอยู่ในใจแม่เสมอ สำหรับเด็กคนนี้ เขาน่ารักอยู่
แม่ตุ๊กร้องไห้ทำไม
เพราะแม่รัก แม่รักจริงๆลูกแม่รักจริง
ขอบคุณแม่มาก
เพราะเป็นเด็กดี
ตอนพี่บอยบอกว่าเฮ้ยแบบ ผมไปเห็นคลิปของน้องจ๊ะที่น้องจ๊ะพูดถึง